ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นปืนเชื่อมของเครื่องเชื่อมมิก สองร้อย ซี ที ครับซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้รับชมรีวิวกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับและผมเองก็ได้ใช้งานอยู่เป็นประจำครับจะมีปัญหาเดียวนะครับก็คือเวลาที่เราทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะวางปืนเชื่อมเอาไว้เนี่ยก็ชอบไหลหรือว่าตกออกจากโต๊ะงานของเราแบบนี้ครับในวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมา DIY เป็นที่แขวนหรือว่าที่เก็บปืนเชื่อมแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ และสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมา DIY แบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับวัสดุที่เราจะต้องใช้นะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นเหล็กแผ่นขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งครับมีความหนาที่ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะครับตัดความยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว หนึ่ง ชิ้นครับสำหรับในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นน็อตขนาด เก้า มิลลิเมตรครับมีความยาวอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับแล้วก็น็อตตัวเมียขนาด เก้า มิลลิเมตรที่เป็นน็อตหางปลาแบบนี้ครับและสำหรับในชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น C-clamp ที่เรา DIY ขึ้นมาเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ DIY ขึ้นมาจากเหล็กตัว C ธรรมดาครับเจ้าตัวนี้ผมไม่ได้มาแนะนำวิธีในการ DIY ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพราะว่าผมทำเอาไว้หลายคลิปวิดีโอแล้วครับเราก็จะใช้ C-clamp แบบนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ และสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนำเหล็กแผ่นของเราเนี่ยมาขีดเส้นตามที่ผมขีดเอาไว้ได้เลยครับโดยที่ผมจะวัดจากหัวเหล็กนะครับมาเส้นที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งนิ้วครับแล้วก็วัดจากเส้นที่หนึ่งนะครับมาเส้นที่สองเนี่ยอยู่ที่ห้านิ้วครับวัดความยาวจากเส้นที่สองนะครับมาเส้นที่สามอยู่ที่ห้านิ้วเหมือนกันครับแล้วก็วัดจากเส้นที่สามนะครับมาเส้นที่สี่อยู่ที่สองนิ้วครับและสุดท้ายนะครับเราจะเหลือความยาวของเหล็กอยู่ที่หนึ่งนิ้วครับแล้วก็เพื่อนๆทำการ mark จุดเอาไว้ตรงกึ่งกลางของเหล็กแผ่นนะครับด้วยกันทั้งหมดสามจุดครับจะมีที่หัวเหล็กหนึ่งจุดนะครับตรงกลางหนึ่งจุดแล้วก็ส่วนท้ายอีกหนึ่งจุดครับส่วนท้ายนะครับเราจะเจาะรูขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรครับตรงกลางเจาะรูขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับและส่วนหัวนะครับจะเจาะรูขนาด สิบสองมิลลิเมตรครับ หลังจากที่เราทำการเจาะรูทั้งสามรูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปครับให้เพื่อนๆทำการตัดบากตามเส้นที่ผมได้ขีดเอาไว้ได้เลยครับโดยที่เราจะทำการตัดบากเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับส่วนหัวนะครับที่มีขนาด สิบสองมิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่หัวของปืนเชื่อมแบบนี้ได้พอดีเลยครับและส่วนท้ายนะครับที่เป็นรูขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนท้ายของปืนเชื่อมแบบนี้ครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปของเรานะครับให้เพื่อนๆทำการดัดงอครับเราจะดัดงอตามเส้นที่ผมได้ขีดเอาไว้ตรงนี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปของเราครับให้เพื่อนๆนำเจ้า C-clamp ตัวนี้นะครับที่เราได้ DIY ขึ้นมาเองกับน็อตขนาด เก้ามิลลิเมตรครับมาทำการเชื่อมติดกันในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับก่อนที่ผมจะทำการเชื่อมเนี่ยผมได้เจาะรูเจ้า C-clamp ตัวนี้ก่อนครับแล้วก็ทำการเชื่อมจากด้านในนะครับพอเราทำการเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็เจียเก็บให้เรียบร้อยครับส่วนของด้านบน C-clamp นะครับก็จะเรียบเนียนแบบนี้ครับเวลาที่เรานำชิ้นงานทั้งสองชิ้นนี้มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับทั้งสองชิ้นนี้ก็จะแนบสนิทกันแบบนี้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือขั้นตอนการเจียเก็บแล้วก็ทำสีครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ และนี่ก็เป็นชิ้นงานที่ผมได้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีในการใช้งานเจ้าตัวนี้ก็ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆนำเจ้าตัวนี้นะครับมาติดตั้งเข้ากับโต๊ะงานของเราแบบนี้ครับหลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำปืนเชื่อมหรือว่าหัวเชื่อมของเราเนี่ยมาเก็บเอาไว้แบบนี้ได้เลยครับก็ไม่ต้องกลัวว่าปืนเชื่อมของเราเนี่ยจะลื่นหล่นจากโต๊ะงานอีกเลยนะครับสำหรับตรงกลางที่ผมได้ทำเป็นน็อตล็อกเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางในการเก็บปืนเชื่อมได้นั่นเองครับอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็ลักษณะของหน้างานของเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วข้อดีหนึ่งอย่างครับก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่มีโต๊ะงานเป็นเหล็กครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนจาก C-clamp เป็นแม่เหล็กก็ได้นะครับเราก็สามารถนำเจ้าตัวนี้เนี่ยมาติดกับโต๊ะงานที่เป็นเหล็กได้เลยครับก็เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการ DIY แบบง่ายๆครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ